สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องหลักการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบการแสดง ซึ่งมีหัวข้อที่สำคัญที่นักเรียนจะต้องรู้นะคะ หลักสำคัญในการประดิษฐ์ท่ารำ ท่าทางที่ใช้ประกอบการแสดงต้องแสดงถึงท่าสำคัญในบทเพลงวรรคนั้นๆ โดยตัดท่าที่ไม่สำคัญหรือท่าย่อยออก และท่ารำที่ประดิษฐ์หรือสร้างสรรค์ต้องสื่อความหมายได้ชัดเจน ท่ารำที่ประดิษฐ์ขึ้นมาจะต้องคำนึงถึงความถูกต้องตรงตามแบบแผนของนาฏศิลป์ไทย และควรหลีกเลี่ยงการใช้ท่ารำที่ซ้ำกันในการสื่อความหมาย การประดิษฐ์ท่ารำควรคำนึงถึงวัยของเด็กในแต่ละชั้นด้วย เพราะจะมีความยากง่ายของท่ารำไม่เหมือนกัน ขั้นตอนในการประดิษฐ์ท่ารำประกอบด้วย การตีบทในการสื่อความหมาย การใช้ภาษาท่าในการสื่อความหมาย การเคลื่อนไหวร่างกาย การเคลื่อนไหวร่างกาย ประกอบการแสดงเป็นการประดิษฐ์ท่ารำอย่างอิสระ โดยมีขั้นตอนนะคะก็คือต้องเริ่มจากการฟังเพลงก่อน ฟังเพลงเสร็จใช้จินตนาการของนักเรียนในการประดิษฐ์ท่ารำตามเนื้อเพลงที่ฟัง และขั้นตอนสุดท้ายนะคะนำจินตนาการของนักเรียนที่จะใช้ประดิษฐ์ท่ารำเนี่ยมาสร้างสรรค์ท่ารำทำให้เกิดเป็นชุดการแสดงใหม่นะคะ การตีบทในการสื่อความหมาย เป็นการนำเอาหลักของนาฏศิลป์มาใช้ในการประดิษฐ์ท่ารำ ผู้ที่สามารถประดิษฐ์ท่ารำได้ดี จะต้องมีความเข้าใจในนาฏยศัพท์ ภาษาท่าทางของนาฏศิลป์นะคะสำหรับวันนี้นักเรียนก็รู้เรื่องหลักการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบการแสดงไปแล้วนะคะ งานที่นักเรียนจะต้องทำก็คือให้นักเรียนสรุปแผนผังความคิด หลักการประดิษฐ์ท่ารำและท่าทางประกอบการแสดง แล้วตกแต่งให้สวยงามนะคะ ชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องนาฏยศัพท์และภาษาท่า ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะนำมาใช้ในการประดิษฐ์ท่ารำกันต่อนะคะสำหรับชั่วโมงนี้พอแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ